โนบิตะปะ
ทิ้งของนะเฮ้ยมีมีบันไดเนี่ยบันไดบันไดเนี่ยใครอะไรแปะ
มันหัวทุกนัดเลยมึงระวังก่อน
ไอ้โดนยิงไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้โหร่วง
มันคมเกินไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอบนี้กูพัก
ใหญ่กูเห็นเป็นเส้นเลยสัตว์
เออโนบิตะไม่ยิงเป็นเส้นเลยโดนบ้านอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย ยาก็หมด
โอ้ตาย
เคดิเออได้
ใครวิ่งเข้าไปดาวอ่ะใครวิ่งเข้าไปดาวอ่ะ
ดูใช้พีบีแล้ว
ปืนปืนปืนทิ้งไปแล้ว
โอ้ดูดิยิงโดนต่อยหัว
โอ้โห
ไม่ไหวพี่ ไปยืนวัดไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่มึงพอมึงพุ่งไปมันยิงนานปะมึงพุ่งออกไปปะเมื่อกี้นะ พอกูวิ่งสวนออกไปมันยิงเลยกูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเหี้ยยังงงอยู่เลย
มันจิบหาย
เหี้ยกูยังงงอยู่เลยมันยิงมาจากทางไหนวะ
อุ้ยมันอยู่ทางขวาพี่ขวาบ้าน
เรารอเราก่อนเอาปืนไป
เอ้ยเอ้าไม่ใช่เราเหรอ โอ้ไม่รู้จะยิงตั้งแต่ตอนแรกแล้วอ่ะยืนนิ่งอยู่ตอนแรกอ่ะมันอ่ะเมื่อกี้
ปืนเล็กไปเติมปืนเล็กไปเติม
ริเวอร์ไป
อันนี้ก็หนัก
เล็กเล็กเล็ก
เอ็มบีวงเอ็มบีไปก็ได้
เอาเขียน
โอ้ยมันจะตายแล้วพี่คิง
น้อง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 
พี่คิงตายนานแล้ว
โอ้หลัง
บุรีรับหน่อย
ในเยี่ย
พี่คิงตายคนแรก
ไอ้โนบิตะแม่งลงมายิงเหลือพี่โอ้โหเกินโคุยเหอะมึงล็อกตัววะเนี่ยไอ้เหี้ย
เราวิ่งใส่เลยไปฟุกถ่าย
ใครไปสู้กูวะ
พี่บุรีอยู่นู่นเหรอ
หรือวิ่งหายไปได้ไหม
เลยแล้วพี่รับตรงนี้
เอาหินไปทุบมาเลยพี่
มันขนปืนกลับหมดแล้ว
มันซิลแล้วมันซิลแล้วพี่มันซิลเรียบร้อยแล้ว
แต่อ่างหินไหนวะ
อืม
ถ้ามันไม่
เจอธนูแล้วอ่ะ
อยากเอาแสงออกชิบหายเลยแม่ง
โนบิตะแม่งเกินไอ้เหี้ย
โอ้โหนั่นไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เราก่อนไอ้เราก่อนอย่าเพิ่งชาร์จ
ไม่รู้ว่ากูวิ่ง
โนบิตะไม่ไหวโนบิตะ
แล้ว
โดน
นนนรับดิเอ้ยนบ
โดนสองนัด
ลมอยู่ข้างบนนบลมซ้ายบนซ้ายเออขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกซ้ายซ้าย
ไอ้มีไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยทางออกล่วงล่วงล่วงลงมาตายโง่ที่ผายเลย
ใครดึงกูวะ
ที่มันล่วงลงมาตาย
ผมผม ผมผมดึงผมดึงผมดึง
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำเพื่อเรานะธนู
ไม่รับเลยเอ้ยไม่ได้
นั่นรับได้นั่นรับได้
แล้วทำไมทำไม
รับผมด้วยรับผมด้วย
รับ
รับผมด้วย
ดูหาพี่นัทเลยนะ
กูอยู่กูอยู่หน้าเพื่อนอยู่หน้ากูเนี่ย
เฮ้ยใครใครบานาน่าไอ้เหี้ยทางนั้นเลยที่มันมา รับหน่อยรับหน่อย
พี่ยุกิ
เดี๋ยวกูบอกเพื่อน เอส ซี ไป เอส ซี เพื่อน
เรียบร้อย
อ่าไอ้
จุดเต็มอยู่หน้า
โอ้โหเฮียช้าแล้ว
แม่นเกินมนุษย์มนา
เอาแจ็คแฮมเมอร์กลับไปวิ่งแทง